ข้าราชการพลเรือนถือเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อภารกิจของรัฐบาลในการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อพัฒนาประเทศ รวมถึงการให้บริการพี่น้องประชาชน และเพื่อเป็นการเผยแพร่ประกาศเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติข้าราชการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นข้าราชการดีเด่น สมควรเป็นแบบอย่างแก่ข้าราชการด้วยกัน จึงได้กำหนดให้วันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นวันข้าราชการพลเรือน โดยในปี 2564 จังหวัดลำปางมีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการดีเด่นระดับประเทศจำนวน 4 ราย หนึ่งในนั้นคือนายบุญเกิดการิยา นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ สังกัดสำนักงานจังหวัดลำปาง ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ในกลุ่มอำนวยการระดับต้น ประเภทวิชาการระดับชำนาญการ และชำนาญการพิเศษ
สวัสดีครับผมนายบุญเกิดการิยา ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการสำนักงานจังหวัดลำปางครับ ก็มีความรู้สึก ดีใจและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับกับ การที่ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2564 ครับ ซึ่งรางวัลนี้นะครับก็ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของการรับราชการตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาครับสำหรับในงานของการพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐนั้น มีประโยชน์อย่างยิ่งยวดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ จากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของ ระบบราชการนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบราชการ 4.0 แล้วก็ก้าวเข้าสู่รัฐบาลดิจิตัล ซึ่งสองส่วนนี้ ส่วนราชการ ทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งจะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกันเพื่อ ให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันก็คือ สูงสุดก็คือการให้บริการประชาชนครับ
โดยตลอดระยะเวลาที่รับราชการ นายบุญเกิดการิยา ได้ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่เพื่อนร่วมงานและสังคม ยึดถือผลประโยชน์ของสังคมส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
ส่วนที่สำคัญที่สุด ซึ่งผมยึดหลักเป็นหัวใจสำคัญในการเป็น ข้าราชการของผมนะครับ ขออนุญาตน้อมนำเอาพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งนะครับ เรื่องของการปฏิบัติงานทุกอย่างของข้าราชการเนี่ยจะต้องมีผลเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ประชาชน ดังนั้นข้าราชการทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตนเองให้สมบูรณ์ โดยใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถนะครับ เพื่อให้ผลการปฏิบัติราชการออกมาดีที่สุดสูงที่สุด แล้วก็เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง แล้วก็แผ่นดินสูงสุดครับ ซึ่งปณิธานสำคัญที่ผมยึดถือมาโดยตลอดสำหรับการเป็นข้าราชการก็คือ จะเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน มีใจรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
จากการทำงานด้วยความตั้งใจและรับผิดชอบทำให้เกิดผลงานแห่งความภาคภูมิใจ เป็นรางวัลเชิดชูเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการไทย และสำหรับนายบุญเกิดการิยาแล้ว รางวัลที่ได้รับถือเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ แต่การเป็นข้าราชการที่ดีนั้นต้องเป็นมาจากข้างใน ด้วยจิตสำนึกของความเป็นข้าราชการ ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรู้ ความสามารถ โปร่งใส มีคุณธรรม เฉพาะอย่างยิ่งการทุ่มเทเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่จำกัดอยู่แต่ในเวลาราชการถือเป็นสิ่งสมควรยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินแล้ว ยังเป็นการทำคุณประโยชน์ที่ได้ช่วยคืนภาษีให้กับประชาชนด้วย